ค่ะพี่ป .ห้า ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้เป็นแบบฝึกหัด หนึ่งจุดเก้า นะคะ หน้า ยี่สิบสาม โจทย์ของเขาก็คือแสดงวิธีหาผลคูณนะคะ จะบอกเลยว่าการคูณเศษส่วนนี่ง่ายมากๆเลยง่ายกว่าการบวกการลบเศษส่วนอีกนะคะ ะมาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลย เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูตัวอย่างหน้าละสองข้อแล้วกัน แต่บอกเลยว่ามันง่ายมากเลยนะคะ ขึ้นต้นด้วยวิธีทำ แล้วก็ลอกโจทย์มาหนึ่งรอบก่อนหกคูณกับเศษสองส่วนเจ็ดนะคะ เท่ากับวิธีทำมาง่ายมากเลยนักเรียนค่ะ จริงๆแล้วเจ้าหกนี่มันมีอะไรอยู่คะ มันมีส่วนอยู่มันคือส่วนอะไร ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ เวลาเราเจอการคูณเศษส่วนเนี่ย เราก็แค่จับบนคูณบนล่างคูณล่างเลยค่ะ อ่า เราก็จะได้เป็นบนก็คือหกคูณสองส่วนด้วยจริงๆแล้วหกส่วนด้วยอะไรอยู่นะหนึ่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวข้อนี้คุณครูจะพาทำหนึ่งคูณซะก่อนหนึ่งคูณกับใครหนึ่งคูณกับเจ็ดล่างคูณล่าง เสร็จแล้ว ต่อไปหกคูณสองบนหก สอง สิบ สอง หนึ่งคูณเจ็ด หนึ่ง เจ็ดเป็นเจ็ดนั่นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าข้อนี้มันเป็นเศษอะไรลูก เศษเกินเราแค่เอาไปหาในกระดาษทดเพื่อหาจำนวนคละนั่นเองนะคะ เราก็หาตรงไหนดี หาตรงนี้ละกัน ฟึบฟึบ สิบสองตั้งหารด้วยเจ็ด เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เหลือเศษห้านะคะ เหลือเศษห้า เจ้าตัวนี้เรียกว่าเศษ ก็จะได้จำนวนเต็มหนึ่งเศษเท่าไหร่คะ เศษ อุ๊ย จำนวนเต็มหนึ่งเศษห้าส่วนด้วยเจ็ดเหมือนเดิม แล้วก็ตอบตอบเลยค่ะหนึ่งเศษห้าส่วน อุ๊ย คุณครูเขียนไม่ตรงเลย เอาใหม่หนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ดตอบเป็นเลขไทยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาขีดเส้นสองเส้นนะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้น อุ้ย ยึกยักที่สุด อ่ะ โอเคนะคะ เนี่ย เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ยากเลย มาอีกข้อหนึ่ง ข้อไหนดี ข้อแปด เออ ข้อหกเลยละกันนะคะ วิธีทำก่อนเลย ทวนโจทย์หนึ่งรอบ สิบแปดคูณสิบสามส่วนยี่สิบสี่ เท่ากับ นักเรียนก็จับบนคูณบน ข้อนี้ครูไม่ทำส่วนหนึ่งให้ดูแล้วนะคะ ไอ้สิบแปดนี้ไม่มีข้างล่าง หนูก็เอาสิบแปดมาเลยคูณกับบนเลย คูณสิบสามเลยค่ะ แล้วก็หารด้วยตัวข้างล่างตัวเดียวเลย ยี่สิบสี่ แต่ว่าข้อนี้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันมีตัวที่ตัดทอนกันได้ค่ะ ตัวที่ตัดทอนกันได้ ต้องอยู่ข้างบนกับอยู่ข้างล่าง บนห้ามตัดกันเองนะคะ ไม่ได้ บนต้องตัดกับล่างค่ะ เป็นตัวไหนก็ได้ ดู สิบแปด กับ ยี่สิบสี่ มีแม่ไหนหารมันได้ลงตัวไหมคะ ทั้งสองตัวเลยมีนะคะ ตัดทีละตัวนะคะ ไม่ตัดพร้อมกันทั้งสามตัวนะ ตัดทีละคู่ แม่สองใช่ไหมคะ สองเท่าไหร่ได้สิบแปด สอง เก้า สิบแปด สองเท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่ สอง สิบสอง เป็นยี่สิบสี่ ดูต่อค่ะ เก้ากับสิบสอง ตัดต่อได้อีกไหม ตัดได้แม่ไหนคะ แม่สาม สาม สาม เป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง สามกับสี่ตัดทอนกันอีกได้ไหมคะ ไม่ได้แล้ว ตัดทอนไม่ได้ อย่าลืมดูอีกตัวหนึ่ง สิบสามกับสี่ตัดทอนกันได้ไหมคะ อ่ะ บังเอิญข้อนี้ตัดทอนไม่ได้แล้วก็พอแค่นี้นะคะ อ่า ตัวแรกเหลือเป็นสามคูณสิบสาม ส่วนด้วยอะไรลูก ส่วนด้วยสี่ สิบสามคูณสาม สามสิบเก้า ส่วนด้วยสี่นะคะ สามสิบเก้า ส่วนด้วยสี่ ทำยังไงลูก เอามาหาจำนวนคละ สามสิบเก้า ตั้งหารด้วยสี่ สี่เท่าไหร่ใกล้เคียง สามเก้า สี่เก้า สามสิบหก ใช่ไหมคะ ลบกันออกมา เก้า ลบหก เหลือเศษสามนะคะ เจ้าตัวนี้เรียกว่าเศษนั่นเอง พาหาบ่อยจนหาได้แล้วมั้ง เพราะฉะนั้นบรรทัดคุณครูไม่พอนะคะ คุณครูก็จะเขียนหรือตรงนี้นะคะ จำนวนเต็ม เก้า เศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษสามส่วนด้วยสี่ โอ้ย <laughs> ทำไมเขียนปนกันชักจะเบลอละ เศษสามส่วนด้วย เอ้ย ส่วนด้วยสี่เหมือนเดิมนะคะ โอ้ คุณครูก็เบลอนะคะ ขออภัยที ต้องเอามาตอบตอบเป็นเลขเก้า เก้า เศษสามส่วนสี่นั่นเอง ขีดเส้นใต้สองเส้น ฟืบ ง่ายมากๆเลยนะคะ นักเรียนอย่าปล่อยผ่านนะคะ เวลาคุณครูมาสอนให้นักเรียนทยอยดูทีละคลิป เพราะถ้านักเรียนไม่ดูเลย นักเรียนก็จะได้ย้อนกลับมาดู แล้วมันก็จะเยอะค่ะ แล้วมันก็ไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องช่วยเหลือตัวเอง อ่ะ มาดูที่ข้อเก้าค่ะ วิธีทำ อีกหน้าหนึ่งแล้วนะ คุณครูไปอย่างรวดเร็วนะคะ ยี่สิบคูณสามส่วน ห้า เท่ากับ ยี่สิบ คูณ สาม ส่วนด้วย ห้า ขั้นตอนต่อไปทำยังไงคะ หาตัวที่มันตัดทอนกันได้นะ ยี่สิบ กับ ห้า หรือ สาม กับ ห้า คะ ยี่สิบ กับ ห้า เนาะ แม่ไหน แม่ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ตัดทอนได้อีกไหมลูก สี่ กับ หนึ่ง หรือ สาม กับ หนึ่ง ได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้คุณครูขอลัดเลยนะ บนคูณบนเลยค่ะ สี่คูณสาม ได้ สิบสอง ข้างล่างเหลือเศษ เหลือ หนึ่ง สิบสอง ส่วน หนึ่ง สิบสอง หาร หนึ่ง ก็ได้ สิบสอง เพราะฉะนั้นถ้ามี หนึ่ง อยู่ข้างล่างเราจะไม่เขียนนะคะ ข้อนี้ตอบเลยค่ะ สิบสอง เลยค่ะ เรียบร้อย ข้อนี้ง่ายๆนะคะ ตัดทอนเสร็จปุ๊บหมดเลย หมดเลยก็เอามาตอบเลยค่ะ ไม่ต้องคิดซับซ้อน อ่า ต่อไป เอาข้อไหนดีนะ อ่ะ เอาข้อนี้แล้วกันนะคะ ข้อ สิบสอง วิธีทำ อ่ะ มีเฉลยโผล่มาบางตัวนะคะ ทวนโจทย์เศษหกส่วนสองร้อยสี่สิบ อู้ ดูเหมือนจะเยอะเนาะ คูณกับ สี่สิบ นะคะ เท่ากับเราก็จับบนคูณบนเลยค่ะ หกคูณสี่สิบ หารด้วย ตัวข้างล่างคือ สองร้อยสี่สิบ แล้วเราก็มาตัดทอนค่ะ ตัดทอนนะ อ่า อันนี้คุณครูขอแบบอย่างรวดเร็วเลยนะคะ หกกับ สองร้อยสี่สิบ ตัดทอนกันได้ไหมได้ สี่สิบ กับ สองร้อยสี่สิบ ตัดทอนกันได้ไหมก็ได้ เพราะฉะนั้นเราเลือกเอาตัวไหนก็ได้ค่ะ คุณครูขอเอาสองตัวนี้ละกัน โดยใช้แม่สิบเนาะ สิบ สี่ สี่สิบ สิบ ยี่สิบสี่ เป็น สองร้อยสี่สิบ ต่อไปตัดต่อได้ไหม ตัดต่อได้ แม่สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ หนึ่งกับหกตัดไม่ได้แล้ว แต่หกกับหกเนี่ย อย่าลืมมันมีอีกตัวหนึ่งนะคะ หกกับหกตัดกันได้ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก เห็นไหมคะ เหลือ หนึ่ง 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 หมดเลย เพราะฉะนั้น หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง หนึ่งหารหนึ่งก็ได้ หนึ่ง ตอบเอาตอบนะ เขาตอบให้แล้วนะคะ <laughs> คุณครูลบไม่หมด ตอบหนึ่ง ตอบเลขไทยแล้วกันเนาะลูก อ่า ตอบหนึ่งนะคะ อย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้น ตัดจนกว่าจะตัดไม่ได้นะ อ่ะ ที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ หน้า ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้ขอบใจนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพ